السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد يقول الله سبحانه وتعالى: ورتل القران ترتيلا.

ห้านาฬิกาจน,นถึงหกนาฬิกาตีห้าจนถึงหกโมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับน,นั่นอัลดุล,ลิลลั์สุโกรขอบคุณตอ่อพระองค์ a l l a ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆครั้งที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้มาพบกันในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน,น,นอัลกุรอานอ่านอย่างไรให้ชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตะวิดเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องในทุกอักษรในทุกตวกัวอักษร เหมือนกับที่ประทานไว้กับท่านนาบีมศล,ลลละฮวะลซัลลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงอักษรเดียวก็ตามรวมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์4680140931พี่น้องที่ครบับพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทางทีวีก็ดีหรือพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทางเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ดีนะครับนะ นะก็ฝากพี่น้องทุกทท่านนะครับร่วงแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขานั้นได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอันกุรอานกันนะครับนะอัลัมดุลิลละห์วันนี้เราต้องชูกรขอบคุณต่อพระองค์อัลเจ้าสุบฮานะฮูวาตอาลากันให้มากๆครับที่นะพระองค์นะได้ให้เรานั้นได้มีโอกาสนะครับในการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานนะครับนะก็อ,อยากจะถามพี่น้องทุกๆท่านนะครับว่า บรรดาเด็กๆเนี่ยนะครับเขาก็อยู่กับเพื่อนฝูงเขาก็เวลายามว่างหรือเวลายามอะไรเขาก็เล่นเกมเล่นนู่นเล่นอะไรกันนะครับนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับพวกเราทุกๆคนนะครับที่อายุยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งเพิ่มขึ้นเนี่ยนะถ้าหากว่าเราไม่มีอันกรุรอานเป็นเพื่อนเนี่ยถามว่าเราจะทําอะไรถามว่าเราจะทําอะไรกันนะ นะยิ่งในยุคนี้นีครับลูกหลานเราเนี่ยบางทีก็ไม่สนใจเราแล้วนะลูกหลานเนี่ยบางทีก็ไม่สนใจเราแล้วนะานนบางท,มานะางทีมันเอาเราไปปล่อยไว้ที่ไหนนะที่ศูนย์บ้านพักคนชราอีกอลอฮุอกบารนะและแ้วถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้เรียนอันกุรอานหรือไม่ได้ศึกษาอันกุรอานหรือไม่ได้มีกุรอานเป็นเพื่อนคู่ใจกับเราเนี่ยนะครับถามว่าเราเนี่ยจะทําอะไร นะครับนะลองลองลองตอบให้ผมได้ได้ฟังกันสักนิดหนึ่งเิี่ยถ้าว่าไม่ได้เรียนอันกุรอานเนี่ยจะทําอะไรกันถ้าว่าไม่ได้ศึกษาอันกุรอานเนี่ยตอนนี้เนี่ยกําลังจะทําอะไรอ่านะครับอ่าพี่น้องลองพิมพ์ม,มาสิละ่ะนะครับนะจะได้รู้ว่าเอ,อือว่าความสําคัญของอันกุรอานนั้นเป็นอย่างไรนะถ้าไม่ได้เรียนอันกุรอานในยุคนี้หรือในช่วงอายุขไขวัยนี้ นะครับถ้าว่าไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาอันกุรอานเนี่ยเราจะทําอะไรเรากําลังทําอะไรกันอยู่ปลูกต้นไม้เหรอฮนะปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ก็รองต้องรอตอนเช้าอยู่นั่นะนะนะหรือกําลังทําอะไรกันอยู่นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าคิดกันมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่น่าคิดกันมากๆเลยนะครับนะเอาละชูโกดขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตาลาแล้วก็ทักทายพี่น้องนะครับคุณโรซานานะครับ คุณสุมนตรานะครับท่านอาจารย์มนุสักนะครับคุณสิริรัตสุธิวคุณนะครับกะมุรียันะคุณเยาวเรศนะครับคุณศิริรัตค่่กะไหลขอนะครับอ่มามะต้องนะครับคุณวาจิดานะครับคุณสมจิตคุณอาเซียะนะครับคุณสวยบ้างนะอ่ะอะอะาทำหรือแล้วมะต้องบอกไม่รู้จะทําอะไรอัลลอฮฺักบัรนะไม่รู้จะทําอะไรทว่าไม่ได้เรียนอัลกุรานในช่วง อายุไขวัยนี้เนี่ยนะคำถามนะผมถามนะถ้าว่าไม่ได้เรียนอันกุรอานในช่วงอายุไขวัยนี้เนี่ยเราจะทําอะไรกันคําถาม <laughs> คุณวันนี้นะครับนะฮะอัลฮัมดุลิลลาห์นะนะคุณชรีฟังนะครับ,นะร,บนะรับสลามทีเดียวเลยแล้วกันนะครับวะะอลกุม و ع ل ي ك ม السلام ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับฝากแชร์กันด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้มาต่อ ตอบคําถามมาแล้วนะนะหากว่าไม่ไดเรียนอั้นกุรานในช่วงอายุขายไขวัยนี้เนี่ยเราจะทําอะไรกันอ่าเราจะทําอะไรกันนะกำลังจะบอกว่าถ้าว่าถ้าว่าเราไม่ได้เป็นมุสลิมหรือเราไม่สนใจอั้นกุรานเนี่ยอตอนนี้จะทำอะไร <c oughs> นะคำถามนะครับในช่วงนี้ระหว่างรอเพื่อนๆของเราเรามาทบทวนอันกุรานกันก่อน اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة الطارق بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب و. الترائب انه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا ฟ م า ل หิล์ล์คาฟิริ ه ะอัมฮิลฮ صدق الله العظيم ا ل ح a m d u l ما شاء الله นะมาช่าลลา alhamdulillah นะครับร่วมรับชมกันไปนะครับอ่านอัลกุรอานเป็นเพื่อนอัลกุรอานเป็นเพื่อนนะครับแก้เหงา อาจารย์เรียนกับครูคนนั้นบ้างคนนี้บ้างใช่ครับอันกรานี่มัน,นเป็นเพื่อนคายเหงาเลยแหละถ้าไม่มีอันกรานจะทําอะไรกันนะครับวันนี้เจาะประเด็นกันในอายะ์ต่อไปแล้วก็ถือว่าเป็นอายะ์ที่เราและท่านทั้งหลายนั้นนะครับก็จะต้องทําความเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันเวันนี้เราได้เจาะประเด็นกันไปนะครับเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับอายะนะ์อายะก์ที่ บอกได้เลยว่าอ่านยากใช่ไหมในอายะที่11และก็อายะที่1สิบสอง what's my ร h จ treasure the earth that's the c e n t ล r เจ้าวันนี้ก็จุดพีคเหมือนกันนะครับนะอินนะฮูละก e c o ฟั n ลอ่าฮะไปดูกันต่อพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมกันแล้วหรือยังครับพี่น้องที่กระทั้งหงไยครับพร้อมพิมพ์คําว่าพร้อมนะครับนะอัลัมดุลิลลา a h มาชาอัลลอฮ์นะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์คําว่าพร้อมถ้าว่างก็ะทาน้ําพริกมาชาอัลลอฮ์ขายน้ําพริกหรือเปล่าอาชาอัลลอฮ์น้ําพริกอร่อยนะอัล h a m d u ล i ล l a h อินนะฮุอ่าไปดูกันนะครับจังหวะแรกนะก็อักษรฮัมซัฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอ อักษรที่ฐานเกิดลึกสุดของลำคอก็จะมีอยู่สองตัวฮมัมซากับฮาใหญ่นะฮมัมซากับฮาใหญ่นะอักษฮรฮัมซาไม่ใช่อักษรที่มีการพ่นลมนะอิน,นหูมีการหน่วงเสียงอยู่หนึ่งที่หุกกมนั้นเรียกว่าวาจิบุนกุนนะนูนมีสระชัดดังนะวิธีการสังเกตนะออีนอ,อินเน่ยอ,อินค้างเสียงเอาไว้สองกระดิกนิ้ว่าค้างเสียงเอาไว้สองกระดิกนิว้ว สองฮาระกะนะรหัสตัวยีดของเราว่าอะไรวอสองอ่าวอสองอินนูอินน,อน,นอูอ่านะพี่น้องดูจอไปนะครับนะต้องขอมาอัพด้วยเดี๋ยวนะครับนะทีมงานผมกำลังนั่นอยู่นะครับอินนูลกุลฟัสล เล่าลาอุฟัสูอ่าพี่น้องดูไปนะครับหูนะครับหูหูตัวนี้นะครับหูตัวนี้ก็เป็นมัดอะไร ah มัดสีแล้วมัดสีแล้วอาจารย์หายไปไหน <laughs> ฟังเสียงไว้ก่อนนะมาชาลลอุทามดีแล้วนะครับหูตัวนี้มัดอะไรมัดส ah ีละอ่ามัดสีละอะไรมัดส ah ah ีแล้วก็สีรอ อ่ามัดซิลากอสครับอ่ามาชาอัลลอฮุลเลมุลลาห์มัดซิลาคั่วสีรอนะครับน,นลละ,บะ,นะบนความยาวของเขาอยู่ที่สองฮาร์รักเกตนะความยาวอยู่ที่สองฮาร์รักเกตนะสองฮาร์รักเกตทำไมเขาถึงเรียกอ่าทำไมเขาถึงเรียกว่ากอสีรอนะก็เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่า ยาวอยู่ที่สองฮารอกัตนะยาวอยู่ที่เท่าไรสองฮารอกัตนะความยาวที่เป็นเขาเรียกว,ว่าเขาเรียกว,ว่าอะไรนะอ่ามัสซิล่ากอซีรอหรือมัสซิล่าตัว ب ี ع นะมัสซิล่ากอซีรอหรือมัสซิล่าตัว ب ี ع นะครับอ่ามัสซิล่ากอซีรอหรือมัสซิล่าตัว ب ี ع นะครับทำไมถึงตยาวได้แค่เท่าไหร่ยาวได้แค่สอง นะครับยาวได้แค่เท่าไหรยาวได้แค่สองเฮกัลเท่านั้นนะครับนะอินนูอินนูนะ u, นะที่เราที่เขาเรียกว่ามัตซีละกอซีรอกนะครับก็เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าคําว่าซีละนี่แปลว่าความยาวที่มันมาไรความยาวที่มันมาติดอยู่อ่าความยาวที่มันมาติดอยู่ นะครับความยาวที่มันมาไรมันมาติดอยู่นะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะแวบเข้ามาอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลละมาแล้วปอ่าอินนะฮูละโคลุนฟัศซอ่ามาชาอัลลออัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณทีมงานนะครับอินทีมงานบางโป่งบางชี้บางกลางนี่นางและนี่ก้อยนะครับอัลฮัมดุลิลลาะ นะมาชาลลออันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสัญญาณทางสถานีนะครับที่ผมนี่แหละครับปัญหาอยู่ที่ผมอนะินนูลกูลุฟซุลไปดูกันต่อครับเอาเป็นว่าหาใหญ่นี่นะฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคออัลฮัมดุลิลละอืมลอคอลึกสุดของลำคอพอผ่านมีการอะไรมีการพดล,ลมอัลฮัมดุลิลละมาชาลลอ่ะ ลราอลอิกสุดึของลามคอพอผ่านพ้นลบอินนูลและกูลุฟัลสอักษรลามฐานเกิดอยู่ที่ปอลอกองอ่าปอลอกกองอปลายลิ้นจรดกลางเงือกอัลฮัมดุลิลละปลายลิ้นจะรดอะไรปลายลิ้นจรดกลางเงือกนะพี่น้องที่ครบรพบา้งหลายครับอ่า อักษรลามนี่กระดกลิ้นขึ้นอย่างเดียวละลีลูละลีลูอัลฮัมดุลิลาาลาฮ์มาชาอัลลอฮ์นะมาชาอัลลอฮ์อักษรกอฟเอาตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในที่เราจะต้องอะไรครับจะต้องระวังด้วยนะกอฟวาวโกลเนี่ยนะฮะอ่านะครับอักษรกอฟฐานเกิดอยู่ที่ ออคอลโคลลินพอพึ่งเสียงแผลงยังไม่มีการสะท้อนเสียงใดๆจริงๆแล้วตัวกอมนี่ก็เป็นหนึ่งในบรรดาอักษรที่มีการอะไรมีการสะท้อนเสียงนะมีการสะท้อนเสียงนะนะวาวสูกูนเอาแล้วฮะนอนหนูสีนมูมมาทันทีเลยนะนั่นก็คือสีฟัดอะไรลีนุนอ่อนนุ่มและที่ผมบอกว่าอักษรคำคำนี้หรือพยางนี้ที่เราจะต้องระวังนะครับนะที่เราจะต้องระวัง นะที่เราจะต้องระวังนั่นก็คืออะไรครับเราจะไม่อ่านว่าอินฮูละเกาเกาเกาอันนี้เกาเกาเนี่แปลว่าอะไรคันอันนี้เกาเนื่องจากว่าคันแต่อันนี้กอฟฟะทัก็มีความหนามีความแฝงอยู่นะครับอิสตอาละเป็นอักษรอิสตอาละอยู่ในอักษรคุซซอดตินกิลโนะครับ นะเป็นอักษรเสียงแผงเพราะฉะนั้นในขณะที่เขามีสระฟาทาอยู่แล้วมีอักษรวาวก็จะอ่านว่าอะไรก o า f f ฟ c i าวาวส l กุ o ก e n ไม่ใช่เกานะแต่เกาเนี่โอกาสจะเป็นตัวกกาฟเป็นไปได้เลยอันนี้ต้องระวังให้ดีนะเพราะความแตกต่างระหว่างตัวกาฟกับตัวกอบหนึ่งในนั้นก็คืออิสตยะและกรอบเป็นอักษรอิสตะาและยกโคลินเสียงหนากว่าตัวกา อ่ส่วนตัวกาฟนั้นเป็นอักษรอิสติฟานเสียงตรงกราฟัตฮะกะกอฟัตฮะกกไปเจอวอาถ้าเป็นกาฟดังเก้านะถ้าเป็นกอฟดังโกอ่าอันนี้ต้องระวังเลยนะครับนะให้พวกเราทุกคนนั้นอะไรครับนะมีการยกโคนลิ้นใจถูกต้องครับมาต้องนะจะได้ไม่เกาจะได้ไม่คันใช่ไหมอ่าอินนูลกอลุฟัะล ไปดูกันต่อตันวีนพบกับอักษรฟาหุก,ก,ลก,าหก,กลมนี้เรียกว่าอิกฟะหุกลมนี้เรียกว่าได้เอกฟะอิกฟะที่เกิดจากอะไรเกิดจากอักษรฟาเพราะฉะนั้นรหัสตัววิทย์ของเราก็คือ,อได้ขอฟาสองหมายถึงแฝงอักษรฟาหน่วงเสียงสองคาระกกตสันแฝงที่ริมฟีปากฟันบนเกือบที่จะมาแตะที่ริมฟีปากล่างแล้วนะครับสันแฝงนะครับระหว่างกลางจมูกกับปากนะ ลูอินนัวฮูเลาะกอลูลูฟันบนนี่นะครับเตรียมที่จะมาจาะแต่เตรียมที่จะมาแตะริมฟีปากด้านในแล้วแต่ยังไม่ถึงนะอ่าเราจะไม่อานว่าอินนะฮูลาะกอลลุมไปแตะเลยอย่างนี้ไม่ถูกอ่ามันต้องแฝงเอาไว้ก่อน อินฮูล่ากูลอนะในขณะเดียวกันก็หน่วงเสียงขึ้นจมูกและในขณะเดียวกันก็สั่นแฝงอักษรฟาอินฮูล่ากูลฟอักพยางค์ที่เราจะต้องระวังอีกหนึ่งพยัญนะอักษรฟาเอามามา,มาทีละตัวก่อนอักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะ่าปอพริมฝีปากพ่นลม อะปพอพอ,อริมฟีปากพ่นลมอัลฮัมดุลิลละอ่าริมฟีปากพ่นลมอักษรซอดฐานเกิดอยู่ที่ชอลอช่องลิ้นน่าฐานเกิดอยู่ที่ชอลอช่องลิ้นอ่าช่องลิ้นมีการอะไรมีการพ่นลมด้วยเช่นเดียวกันพอพึ่งเสียงแผลงอออ่างเสียงอ้วนอัลฮัมดุลิลละช่องลิ้นพ่นลมเสียงแผลงเสียงอ้วนอ่าแล้วก็อักษรลาม นะกระดกลิ้นขึ้นไปปลอกองอ,งองปลายลิ้นจรดกลางเหงือกนะหรือเพดานปากด้านบนกระดกลิ้นขึ้นไปนะเมื่อสักครู่นี้เราเจาะประเด็นไปแล้วนะครับอ่าเวลาเราจะหยุดเราจะทํำยังไงเวลาเราจะหยุดเราจะทํำยังไงชังหวะแรกจัดตัวนี้ไว้ก่อนเลยฟาซอดใช่ไหมฟาซอดดังยังไงฟาสฟาสหลวมเสียงออกไปฟาซอดฟาส หลังจากนั้นบวกลามเข้ามากระดกลิ้นขึ้นฟาสลฟาสลอ่าอินนูลกอูลฟาสลฟาสล์อ่าจะมีเสียงอินฮิรอบอยู่การกระดกลิ้นขึ้นไปอฟาสลฟาสลอินนูลกอูลฟาสล วักนี้นี่นะน่าอะไรนะน่าเรียนรู้จริงๆนะน่าเรียนรู้จริงๆแล้วก็น่าอ่านให้ฟังมากๆนะอยากจะฟังเหมือนกันบางทีลามมันไม่ออกนะลิ้นมันไม่ยอมกระดกขึ้นไปนะครับอ่ะไปอย่างรวดเร็วเลยอีกหนึ่งอายังนะั้ว่าเมื่อวิลฮนส์เหมือนกันเลยอักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ปอหูไปอย่างรวดเร็วเลยนะอ่าปอหูนะปอหู มีมฐานเกิดอยู่ที่ปอปาริมฝีปากมัตตบีอียาสองหารกตนะมัตตบิบีอารฟีอักษรหฮาฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอพอผ่านพลล่นลมนะว่ามาหัวอ่าอักษรวาเวมื่อสักครู่นี้เจาะป,ประเด็นไปแล้วนะครับปอหูจัดมานี่อัลฮัมดุลิลละอิสฮารกอมาริยาบาบีไปเจออะไรครับลามสกูลบิลกระดกลิ้นขึ้น าฐานเกิดอยู่ที่ปอลอกองออักษรลามนะปลกองอวันนี้อย่างรวดเร็วเลยนะจุดพีคอยู่ตรงคำสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งในคำว่า h a s l มาอีกแล้วครับผมนะคำนี้นะออกแบบเดียวกันเลยนะแบบเดียวกับ f i s t เมื่อสักครู่นี้เลยนะอ่าอักษรหาฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอวันนี้รวดเร็วเลยสองอายะเพราะมันคล้ายๆกันนะครับ อักษรายมีสิพัตอะไรบ้างหนึ่งยาดุนเมพพนลมสองระคอวตุนเสียงหลวมสามอิสติฟานเสียงตรงสี่อิมฟิตาเสียงผอมห้าอิสมาตมีเยอะใหญ่หกซอฟิตเสียงคล้ายสัตว์ปีกเน้นตัวใจนะสำคัญเสียงคล้ายสัตว์ปีกเสียงของพึ่งนั้นจะต้องรักษาเอาไว้ให้ดีนะ <c oughs> นะชอลอชอลอช่องลิ้นพ่นลมไม่พ่นลมสินะช่องลิ้นนะครับ ส่วนอักษรลามเมื่อสักครู่นี้เราเจาะประเด็นไปแล้วปลอกองอ,งองกระดกลิ้นขึ้นนะอักษรลามอา้าวมาดูวิธีการหยุดอักษรฮาอา้าวยกฮากับตัวายมาก่อนฮาฟัตฮซายสุกูลฮัซฮัซห,ห,หลวมเสียงพึ่งออกมาหลวมเสียงพึ่งออกมาแล้วบวกอักษรลามเข้าไปกระดกลิ้นขึ้นฮัซฮัส วะมาหูวบิลฮัซลใช่ครับออกเสียงยากกว่าซอดอีกออกเสียงยากกว่าซอดอีกเมื่อเจอลามเอาละครับมาชาลล์มาชาลล์ติดโทโบอีกแล้วนะมาชาลล์ทำไมเหรอนะมาชาลล์ติดโทโบใช่มันมันคล้ายๆกันไงนะว้าวมีมหาใหญ่ว้าวนะอะไรพวกนี้นี่ เราเรารู้แล้วนะครับเราก็จะมาเจาะประเด็นพวกนี้ในะอักษรอ,อะไรนะในเรื่องของเนี่ยการใจตายแล้วแล้วท้ายเป็นลามอย่างเงี้ยอ่านี่แหละตรงนี้แหละที่เราจะต้องอะไรจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับวะม,มาฮวบิลฮัซลอ่านะครับนะลองดูนะลองออกเสียงกันดูนะครับนะพอเดี๋ยวนะ สัปดาห์นี้ใครยังที่ไม่ได้โทรเข้ามาในรายการของเราเนี่ยครับก็เตรียมตัวในช่วงที่สองหลังละหมาดซุบฮีนะอ่าอ้าวมาทบทวนกันครับอินนูลกูลฟัซลวนมะฮุบิลฮัซลนะโดยเฉพาะอักษรลามเนี่ยนะพี่น้องทีก็เราเมังไหนครับนะที่เราจะต้องอะไรครับนะ อ่านะครับที่เราจะต้องอะไรครับที่เราจะต้องระวังให้ดีนะที่เราจะต้องระวังให้ดีาการอะไรครับการกระดกลิ้นของอักษรลามไม่ว่าจะมาในรูปใดก็ตามนะจะมาในมุตะฮาริกาและลีลู่นะมาในรูปแบบของมุตะฮาริกาเนี่ยไม่น่าจะมีผิดพลาดอะไรแลลีล่ลูแต่ถ้ามาในรูปของซากินหมายถึงมีสุกูลอยู่บนมัน อ่ามีสกูลอยู่บนมันเนี่ยโอกาสที่จะเป็นตัวนูนเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยโดยเฉพาะคํานี้เลยเนี่ยโดยเฉพาะคําว่าบิลเนี่ยโดยเฉพาะคําว่าบิลตัวเนี้ยถ้ากระดกกระดกลิ้นไม่ดีนะครับนะกระดกลิ้นไม่ดีนะอ่ากลายเป็นนูนได้และที่ยิ่งจะต้องระวังมากๆเลยเนี่ยไปตายอยู่ที่ท้ายและก่อนตายเนี่ยนะครับก่อนตายเนี่ยนะมีใจตาอยู่ด้วยอลลอ ตายตายตามใจไปเลยนะครับอันนี้ในเรื่องของอะไรในเรื่องของตัวชีวิตนะอ่ามันก็จะยากนิดนึง่งนะการเห็นใครตายแล้วตายตามเนี่ยมันยากหน่อยนะครับอ่าถ้าชีวิตจริงนะอ่ามันมัน,มน,มนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ในเรื่องของสอนนะอ่าพอใจใจตายแล้วมีสระสุกูแล้วแล้วเราก็จะทําให้ลามตายอีกทีหนึงนะ่งอัลลอฮฺฮุอบรมันทําใจยากยาก <laughs> ม,มันทําใจยากมากเลยใช่ไหมอ่านะครับนะวนแมฮวบิลฮัซลอ่านะเพราะนั้นพี่น้องก็ลองดูลองทํากันดูแล้วกันนะครับอะเรามาทบทวนตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงอายะสุดท้ายกันอีกทีนึงนะครับ <laughs> كان ما يوجيه مك لينانا الحمد لله والسماء والطارق <applause> وما أدراك الْطَّارِقَ النجم الثاقب إِن كُلُّ نَفْسٍ لَمَّا عَلَيْهَا حَافِظٌ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقُ خُلِقَ مِمَّا إِنْ دَافِقُ يخرج من بين الصلب والترائب انه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل วมันบะิลฮัลลันดุลล์นวันนี้ถึงอายะที่14แล้วนะถึงอายะที่14แล้วนะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะเดี๋ยวเราได้นะทบทวนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่สองช่วงเปิดสายช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาลารและละหมาดฟัรดูสุบฮีกันก่อนนะครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญทีมงานครับ